สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันก่อนนะคะ ชื่อเล็กนภาพรนะคะ ก็สำหรับช่องนี้นะคะเป็นช่อง YouTube ของเล็กนะคะ ที่อยากจะนำเสนอเรื่องของ ISO 9001 นะคะ ต้องบอกสาเหตุก่อนเลยนะคะ ว่าทำไมเล็กถึงอยากทำเรื่องของช่อง YouTube เรื่องของ ISO 9001 นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากเล็กเองเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานเรื่องของ ISO 9001 เนี่ยมาค่อนข้างยาวนานนะคะ เกือบ 20 ปีตั้งแต่เริ่มทำงานนะคะ ก็มานั่งพิจารณาว่า เอ๊ะ แล้วความรู้ที่มันอยู่กับตัวเราเนี่ย เราจะสามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆนะคะ หรือน้องๆเนี่ยได้อย่างไรนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องไม่ปฏิเสธเลยนะคะ ว่าเรื่องของช่องทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของสถานการณ์โควิดเองนะคะ ก็ยิ่งตอกย้ำนะคะว่าเรื่องของ online channel เนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เล็กก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะทำให้นำความรู้เรื่องของ ISO 9001 อะค่ะมาเผยแพร่ผ่านช่องทางนี้เนาะจะได้มีประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังสนใจนะคะ ที่จะดูเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็ในส่วนของ ISO 9001 เนี่ยหลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยเห็นนะเวลาที่เราขับรถผ่านไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะคะ อุตสาหกรรมใดๆนะคะ ก็จะเขียนว่าได้รับการรับรอง ISO 9001 แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยว่า แล้วประโยชน์ของ ISO 9001 เนี่ยค่ะเขาทำไปเพื่ออะไรนะคะสำหรับตัวเล็กเองเนี่ยสรุปมาได้ง่ายๆ 2 เรื่องเลยนะคะ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของประโยชน์ภายในนะคะ ประโยชน์ภายในคืออะไรล่ะ ก็คือเป็นระบบที่ทำขึ้นมาแล้วนะคะ สามารถที่จะสร้างเป็นมาตรฐานให้ทุกๆคนในองค์กรนะคะ สามารถที่จะปฏิบัติงานได้เหมือนเหมือนกันนะคะ ที่เราเรียกว่าคนไม่อยู่แต่ระบบอยู่นะคะ ซึ่งจะทำให้ทำไมคะ บริษัทเรารอดนะคะ ถ้ามีระบบที่ดีนะคะ แล้วก็ประโยชน์ข้อที่2นะคะ ก็คือเรื่องของประโยชน์ภายนอกนะคะ ประโยชน์ภายนอกตรงนี้นะคะ จะตอบโจทย์ว่าการทำ ISO 9000 นะคะ จะทำให้บริษัทของเรานะคะ มั่งคั่งนะคะ มั่งคั่งได้ยังไงนะคะ ก็คือบริษัทใดก็ตามที่ทำ ISO 9000 นะคะ ลูกค้าเองเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าคุณภาพของสินค้าและบริการที่ออกจากบริษัทของเรานะคะ จะมีคุณภาพที่สม่ำเสมอเท่าเทียมกันทุกชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประโยชน์ภายในนะคะ แล้วก็ประโยชน์ภายนอกนะคะของการทำ ISO 9000 เนาะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ แล้วก็เรื่องของ ISO 9001 เนี่ย หลายๆคนนะคะ พอได้ยินก็รู้สึกว่ายากเนาะ ทีนี้มาตอบโจทย์กันนะคะว่า ISO 9001 ยากจริงไหมนะคะสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวของเล็กเองนะคะ บอกได้เลยว่าตอนแรกนะคะที่ เข้ามารับผิดชอบงานเรื่องนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันนะคะ ยากเพราะอะไร เพราะเรายังไม่มีองค์ความรู้นะคะ องค์ความรู้นะคะยังไม่มีเลย แต่พอมาทำงานสักระยะหนึ่งนะคะ เราเริ่มเข้าใจนะคะ เข้าใจแบบเข้าใจจริงๆนะคะ เรารู้สึกว่า ISO 9001 เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายนะคะ แต่ว่าต้องเข้าใจเนาะ ต้องเข้าใจทีนี้ ความยากกับความง่ายของ ISO มันจุดตัดคืออะไรนะคะ จุดตัดก็คือเรื่องของถ้าจะให้ง่ายได้นะคะ เรื่องของ ISO เนี่ยมันจะต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้เรื่องของระบบบริหารงานในบริษัทนั้นนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ เป็นอย่างดี คือเข้าใจตัวตนของตัวเองนะคะ รวมถึงเข้าใจเรื่องของข้อกำหนดนะคะ เป็นอย่างดีด้วยนะคะ แล้วเอาสองเรื่องนะคะมาประกบรวมกันนะคะ แล้วก็ทำเป็นมาตรฐานของบริษัทเราออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรคะ เอาพุตหรือหลักฐานต่างๆ ตามที่ข้อกำหนดเขาต้องการนะคะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องอาศัยเรื่องของประสบการณ์นะคะ มากพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้ารู้แล้วเข้าใจแล้วเนี่ยจะมองออกนะคะว่า ISO เนี่ยทำง่ายนะคะ ง่ายกว่าที่คิดเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้เรื่องของ ISO เนี่ยค่ะ ข้อพิเศษของเขาที่ทุกคนบอกว่ามันยากนะคะ เพราะว่า ISO 9000 เนี่ยเขาจะไม่บอกนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ แต่เขาจะบอกว่าต้องทำอะไร ดังนั้นความยากมันก็เลยเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ก็คือคนที่จะเป็นคนประยุกต์หรือคน implement เรื่องของระบบ ISO เนี่ย ก็จะต้องมานั่งคิดหาวิธีการนะคะ ว่าเราจะทำเรื่องนี้อย่างไรให้มันถูกทั้งกฎปฏิบัติของบริษัทและกฎระเบียบของ ISO 9000 อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับมือใหม่เนาะ แต่ว่าถ้าเรียนไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นว่าเรื่องของ ISO ไม่ยากเลย แล้วอย่างเล็กเองเนี่ย เล็กเชื่อมั่นตัวเองว่าเรามีประสบการณ์มากพอนะคะ ที่จะมาสรุปให้เรื่องที่ยากนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ หรือผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่สนใจจะฟังเรื่องของ ISO นะคะ รับรองว่าดูช่องนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้เข้าใจเรื่องของ ISO ได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้เรื่องของ ISO เนี่ยคืออะไรนะคะ พูดกันมาตั้งนานแล้วนะคะ เรื่องของ ISO เนี่ยคือระบบมาตรฐานสากลนะคะ ที่ใช้ได้ทั่วโลกนะคะ วงเล็บนะ ใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ ทั่วโลกยอมรับนะคะ เป็นระบบที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกๆอุตสาหกรรมในโลกใบนี้นะคะ ได้เอาข้อกำหนดไปประยุกต์ใช้นะคะ เพื่อทำให้บริษัทของตัวเอง มีมาตรฐานการทำงานที่เป็นระบบเป็นระเบียบนะคะ ส่งผลทำให้คุณภาพหรือบริการที่ออกจากบริษัทนั้นนะคะ มีคุณภาพสม่ำเสมอนะคะ เท่าเทียมกันทุกชิ้น ซึ่งตรงนี้นะคะเป็น keyword ของ ISO 9000 นะคะว่าการทำ ISO 9001 นะคะ ไม่ได้แปลความว่าผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการจะดีเลิศนะคะ แต่มันหมายถึงคุณภาพสินค้าหรือบริการจะมีความเท่าเทียมกันทุกชิ้น ซึ่งตรงนี้แหละเป็นหัวใจของ ISO 9001 เนาะ โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เล็กก็คงมาเกริ่นนำนะคะ เรื่องของ ISO 9001 สำหรับ EP หน้านะคะ เดี๋ยวเล็กจะมาเล่าเรื่องของข้อกำหนดนะคะ โดยสรุปให้ฟังอย่างง่ายนะคะสำหรับน้องๆหรือท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็ติดตามเรื่องราวที่เล็กจะมานำเสนอได้นะคะใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ